อ่ะ มาต่อที่ข้อที่2ครับข้อที่2บอกว่าธาตุ A เนี่ยถ้าสมมุติ A เนี่ยมี3ไอโซโทปดังนี้ถูกไหมไอโซโทปที่1มวลเท่านี้ร้อยละเท่านี้ไอโซโทปที่2มวลเท่านี้ร้อยละเท่านี้ไอโซโทปที่3มวลเท่านี้ร้อยละเท่านี้จงหามวล อะตอมเฉลี่ยของธาตุ A อ่ะ พี่ขอใช้สีแดงแล้วกันเนาะเดี๋ยวไม่ให้ปนกับข้างล่าง มวลอะตอม เฉลี่ย ของรับของ A นะหาจากมวลของไอโซโทปที่1คือ 9.99 คูณกับเปอร์เซ็นต์1คือ 90 ถูกต้องไหม90 บวกกับ มวลไอโซโทปที่2คือ 10.99 ถูกไหม 10.99 คูณกับ 2.5 และสุดท้ายครับก็คือบวกกับ 11.99 คูณกับ 7.5 สังเกตครับน้องต้องเช็คก่อนว่าเปอร์เซ็นต์1เปอร์เซ็นต์2เปอร์เซ็นต์3บวกกันเท่ากับ100ไหม เท่ากับ100จากนั้นน้องก็หารด้วย100ครับน้อง จากนั้นเราใช้ทิปถูกต้องไหมครับน้องเราใช้ทิปแล้วเนี่ยเราดึงเลยครับ 9.99 ออกมาแล้วก็บวกด้วยครับ บวกด้วยท่านแรกคือผลต่างของเดลต้า2ถูกไหมก็คืออะไรครับ ก็คือ1ถูกต้องไหม คูณกับเปอร์เซ็นต์2คือ 2.5 บวกกับอะไรครับ ผลต่างที่2คือครับ10ก็คือ2ไหม11.99 ลบ 9.99 คือ2ไหมล่ะ2คูณกับ 7.5 ถูกต้องไหมแล้วทั้งหมดหารด้วย100ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คือ 9.99 ถูกไหมข้างบนครับน้องคือ1คูณ 2.5 คือ 2.5 บวกกับ 7.5 คูณ 2 เป็น 15 ถูกไหม หารด้วย100 15บวก 2.5 เป็นเท่าไหร่ครับ 17.5 17.5 หาร100ครับน้อง น่าคิดได้เนาะหาร100ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 0.175 ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ 9.99 บวก 0.175 ถูกต้องไหม มันคือ15หาร100ไงอ่ะพี่ 17.5 หาร100ไง ถูกไหม 17.5 หาร100ก็คือเท่าไหร่ครับ 0.175 คำตอบคือเท่าไหร่ครับ 9.99 บวก 0.75 คำตอบคือ 10.165 นั่นเองนี่คือคำตอบครับ เห็นไหม ไม่ต้องมีหน่วยเนาะเพราะเราใช้มวลตอมสัมพัทธ์ในการคิดนะครับ เห็นปะ เห็นไหมเร็วขึ้นเยอะเลยถ้าน้องมัวแต่คิดอันที่สองน้อง 99.99 คูณ 90 10.99 คูณ 2.5 11.99 คูณ 7.5 น้องว่าน้องทำข้อสอบเสร็จไหมชาตินี้ไม่เสร็จถูกต้องไหม ข้อหนึ่งครับน้องน้องควรคิดแค่ 2.5 นาทีถูกปะเห็นไหมครับน้องน้องต้องใช้ทริคพี่ถึงจะคิดได้ เห็นเนาะดังนั้นเนี่ย ข้อนี้คือตอบเท่าไหร่ครับ 10.165 นั่นเองนะครับนี่คือการหามวลอะตอมเฉลี่ย โอเคปะ ซึ่งรู้แล้วใช่ไหมครับน้องว่ามวลอะตอมที่เราใช้ในนะครับ ใช้ ในตารางธาตุคือมวลอะตอมนะมวลอะตอมเฉลี่ย ถูกต้องปะ ปัญหาเลยครับน้อง มันจะไม่สับสนเลยครับน้องคือเรามีมวลอะตอมจริงๆถูกไหมเรามีมวลอะตอมสัมพัทธ์ แล้วเราก็มีมวลอะตอมครับ มวลอะตอมเฉลี่ย ปัญหาคือมวลอะตอมเฉลี่ยนะบางทีอ่ะนักเคมีก็ชอบพูดแค่ว่ามวลอะตอม ซึ่งไปสับสนกับมวลอะตอมนะครับมวลอะตอมจริงๆ เห็นไหม มวลอะตอมสัมพัทธ์เนี่ยบางทีครับน้องบางคนก็ยังเรียกว่ามวลอะตอมเฉยๆ เพราะฉะนั้นครับน้องมันจะเกิดปัญหาที่ว่า ถ้าอาจารย์ที่ออกข้อสอบเนี่ยครับน้องบางทีเนี่ยเขาเป็นอาจารย์มหาลัยเนาะเขาก็อาจจะคุ้นชินในบางทีก็อาจจะเรียกตามความเคยชิน มันเกิดปัญหาได้ครับน้องแต่มันเกิดปัญหาได้ก็คือมวลอะตอมนั้นอะคือมวลอะตอมอะไรมวลอะตอมสัมพัทธ์มวลอะตอมเฉลี่ยหรือมวลอะตอมอะไรน้องต้องวิเคราะห์ให้ดี เห็นปะถ้าเป็นมวลอะตอมที่มาจากตารางธาตุต้องเป็นว่าอะไรครับคือมวลอะตอมเฉลี่ยถ้าเป็นมวลอะตอมสัมพัทธ์ก็คือเกิดจากการเปรียบเทียบแต่ถ้ามวลอะตอมจริงๆก็จะมีตัวเลขประหลาดๆเห็นปะคือมวลอะตอมของหนึ่งธาตุหนึ่งอะตอม เห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่น้องต้องระวังให้ดีครับนี่คือเรื่องของมวลอะตอมครับ ก็ให้แบบฝึกหัดไว้คือข้อที่1ถึงข้อ13เห็นน้องไม่เยอะมากนะครับ ไม่ยากมากนะครับน้องเรื่องของมวลอะตอมเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปขึ้นเรื่องโมลละ ก็ก่อนทำแบบฝึกหัดนะ ฝ่ายฝึกหัดข้อ1ถึงข้อ13ทำได้ก็จริงครับน้องแต่บางข้อน้องต้องคนเรียนเรื่องโมมาก่อนเห็นไหมเพราะฉะนั้นพี่ก็อยากให้น้องเรียนเรื่องโมก่อนน้องค่อยทำแบบฝึกหัดนะครับ